สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเก็บเห็ดชิตาเกะที่โรงเพาะเห็ดกันค่ะ โรงเพาะเห็ดชิตาเกะนี้จะอยู่จังหวัดกิฟุเคนค่ะเพื่อนๆ เราไปกันเลยค่ะ เราก็มาถึงโรงเพาะเห็ดกันแล้วนะคะเพื่อนๆ โรงเพาะเห็ดที่นี่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ เรื่องความอร่อยค่ะ รายการทีวีดังๆหลายรายการมาถ่ายทำบ่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ราคาค่าเก็บเห็ดที่นี่ก็คิดเป็นกิโลค่ะเพื่อนๆ กิโลละ สามพัน เยนค่ะ แต่ถ้าคิดว่ามันเยอะไป ก็เก็บแค่ครึ่งโลก็ได้นะคะ ครึ่งโลก็ หนึ่งพันห้าร้อย เยนค่ะ แต่ถ้าเรากินครั้งเดียวไม่หมดเราก็สามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซได้เลยนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะเพื่อนๆ เราไปเก็บเห็ดข้างในกันเถอะค่ะ ข้างในโรงเพาะเห็ดสะอาดสะอ้านค่ะเพื่อนๆค่ะ มีเห็ดเยอะแยะมากมาย มีแต่ดอกงามๆเลยค่ะ ที่นี่เขาก็จะให้ใส่ถุงมือเวลาเก็บ เห็ดด้วยนะคะเพื่อนๆ ทุกคนต้องใส่ถุงมือค่ะ เสน่ห์ของการเก็บเห็ดชิตาเกะสดๆก็คือเขาจะมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจาก ที่ขายซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปเลยค่ะ อืม
そこのやつが大きいな。
これね。
うん、いいんじゃない？
大きすぎますは美味しくないよ。
うん。
これは美味しい。大きすぎます、私は。
うん。でも全体的にちっちゃいよね、まだ。もっと大きくなるのか。
うん。もっと大きいですか？これ？
うん、もっと大きくなるって。いいよ、ちっちゃいので。
ใหญ่เกินไปไหมล่ะちっちゃい方が美味しいね。これ。
うん。
うん。ここっち
あっちはちっちゃいから取らんね。
うん、写真だけ。
うん。
ビデオ。
ここはまだちっちゃいね。可愛いけど。
うん、ワンサイズ。
いいよ。下のやつも開いてみようかな。
お、いっぱい。
にひゃくしか取れてない。
マッシュルームマンション。マッシュルームマンション。あれ、あんなやつとかさ、
うん。
なんか似てるな。
ちょっと待ってね。どっち？
いいですか？
あ、わあ、綺麗。すごいすごい。
はい。送られたとひゃくのことでしょ。まだろっぴゃくぐらいしかない。
うーん。เห็ดกับหัวกับหางนะคะเพื่อนๆดู เอานะคะ เห็ดกับหัวชัว <laughs> คาวาอิตะมุตะมินะคะ ตะมุตะมิ โอ้ยน่ารัก
これこれこれ。
น่ารัก อ๋อ
ちょうどいちキロ。
โอ้
きゅうひゃくグラムか。
อันเนี้ย อันนี้ของสามีนะคะ ดูสิ เอ้ย เนี่ย อันเนี้ยของเรานะ ตะมุตะมิเนี่ย ไป
合計でさんぜんにひゃくよんじゅう。にせんななひゃくななじゅうきゅうえんですね。
はい、じゃあ、せんとひゃくえん。はい、にじゅういちえんのお返しですね。ありがとうございました。
だから、
するんですよ。
じゅういちがついっぱいぐらいになるところだよね。
はオーケー です。一番、はい、最盛期になってくるので。
一番いいよね。
เห็ดย่างเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ กินกับน้ำปลาอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็เอาเห็ดที่เหลือนะคะ แล้วก็เอามาแช่แข็งไว้นะคะเพื่อนๆ กินได้นานมากๆค่ะ กี่เดือนก็ได้นะคะ ก็ปีที่แล้วก็เอามาแช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็กินเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติเขาก็จะคงความอร่อยเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ไหนๆก็เปิดช่องฟรีซแล้วเนาะ ก็จะให้ดูนะคะว่าแช่อะไรไว้นะคะ <laughs> ชีวิตคนไทยในต่างแดนนะคะ ชีวิตแม่บ้านญี่ปุ่นเนาะ มะละกอก็แช่ฟรีซช่องฟรีซไว้นะคะ ไว้กินหน้าหนาวค่ะ ถั่วนะคะ มีหมดเลยนะคะ ถั่ว มะเขือเปราะนะคะเพื่อนๆ มะเขือเปราะ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ก็มีนะคะ ตะไคร้ กะเพราค่ะ กะเพราแช่แข็งไว้หมดเลยค่ะ แช่แข็งไว้หมดค่ะ ชีวิตต่างแดนเนาะ ชีวิตคนไทยในต่างแดนนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย โหระพาก็แช่นะคะเพื่อนๆ <laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ